สวัสดีเจ้า อยู่กับแพ้บ้านนาเจ้าแล้วก็ยายมอนเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า วันนี้
พี่น้องเห็นต้นใหญ่ๆข้างหลังเลยก็
ยายมอนจะมาเก็บอย่างดอกอย่าง
ต้นแคเจ้านี่
แค่อ่ะ
แค
วันนี้เรามาเก็บดอกแค่ที่ บ้านปลายอย
พามาเก็บดอกแคเจ้าดอกแคร่วง พอละตอนนี้ปีแล้วเคยมาเก็บอยู่นะ ฮะ เป็นไงยายมอน อุ้ยเพ่
นี่แม่นี่เหรอ
อุ้ย เจ้า นี่
สวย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 
ดอกแคพาดตัวแม่พอตั้งฟังเพ่
ฮะ
มาพอฟังนี่เหรอ
โอ้ย
นะ
โอ้ย
โอ้ นี่เต็มเลยอ่ะ พี่น้องเดี๋ยวพอกันเถอะ
โอ้
ปาด
ยแต่ไม่รู้เยอะอย่างนั้น
ล้นหนาฮะเพ่เพ่เป็นตะเพ่เป็นพ่อแม่พ่อนอยู่นี่
ไหนไหน ไปไหวไหม ไปไหวไหม
โอ้ย มาเก็บกัน เก็บจีมอนฮะ
อ้าว เธอดอก เนาะ
ฮะกำลังโดน
แล้วหล่นมาอีก อ้าเธอเนาะ อันนี้มันจะดอกงิ้วเนาะ
ดอกแค่ดอกแค่ อือหือ
นี่นะ โอ้ย
มา เก็บจะเอาไปอีกเหรอลวกกินกระเจียวนะเจ้า
มันดีมั้งเนาะ
ดีหมดดีหมดเอาดอกงามๆดอกงามๆ ไหนไหนพ่อพี่ นี่นะอ่ะ เฮ้ย โอ้ อุ้ยเหมียวเอ้ย ดอกสวยๆ เอาไปเอาไป
หมดตุ๊บ หมดตุ๊บ
เป็นต้นแบบของหมู่บ้านเลยนะเจ้าเนาะต้นถือว่าต้นใหญ่ของหมู่บ้านละอ้าวเพิ่นก็จะมาเก็บกันอยู่ประมาณเนี้ยแหละตอนนี้นะ
ฝนเริ่มอ่อยๆไป
อืม ทางฟ้าครึ้มนะเจ้า
ม่วยม่วย
อันนี้เป็นปลาอ้อยนะเจ้าโชคดีที่ อ้อยมันน้อยเนาะ
นี่มัน เอาดอกงามๆเนาะ
เอาตีดอกงามๆนะแม่
ดอกนี่ม่วย
เป็นแถวเป็นแถวไปเลยเจ้า เด้อ นี่
ดอกงาม
นี่ งามมากเลยค่ะ ดอกมัน โอ้โห สวยมากเลยยายมอนเฮ้ย
สวยไหมสวยไหม
ฮะ
สวยไหมสวยไหมดู อืม
อื
สวย
ม
สวยไหมสวย <laughs> งามขนาดเลย
แล้วหันมายิ้มหัวเราะแม่
เนี่ย
โชว์อีหน่อยกะอีกะเออ
งาม
สวยมาก อ่ะ อ่ะตะกร้าเพลง
โอ้พักนี่งามงามหรอ
เอาแต่ล่วงล่วงล่วง
สวยเนาะ
อืมเอาตะกร้า อ่ะเลย อุ้ย
สวยก่ะ
สวยมาก โอ้
โอ้เยอะเยอะนะ
เต็ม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 
เยอะแล้วนะเป็นหมดนะ
อืม ได้หลายเลยนะเจ้าเนาะอ่ะ เนี่ย เอา เอาละฝนก็ตกเจ้า นะ ในพอร้อนหลายก็เจ้าแม่
พอแล้วเนาะ
อืม นี่ ก็ถือว่าได้หลายแล้วเจ้าเนาะนี่เอาแค่นี้เจ้าเขาเอาบ่หลายบ่หมดนะเจ้าเนอะ เนี่ย เนี่ยไม่ได้เก็บหมดเลย นะยังมีเหรอ เอาไปแค่พอกินเนาะอ่ะหาอยู่หากินบ้านเฮาเจ้า นี่พอต้นมันเจ้าต้นใหญ่ๆเลย นี่ฝนกำลัง ฝอยมาเนาะ ไป เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวแพงจะหา เพียงตัวอีก่อนนะเจ้าเนาะพอได้กินกระเจียวนะเจ้านะพอได้ไปฝากเพื่อนบ้านตัวนะเจ้าเนาะนี่กิน หมดก่อน ถือว่าหลายแล้วนะเจ้าเนาะไปฝากปีฝากน้องตัว อ่ะก็ขอขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปเจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้า
ก็กินกันนะเราแค่นี้
อืมก็กิน
เออ แต่บ้านแพงบ่ค่อยหัน นะ เนี่ยโอ้ยตัวใหญ่มากเลยพี่น้องเลย
เออมันมัน เนาะ
นะ
มันมักอะไรอย่างนั้น